Little closer เข้ากันมาได้ไหมเธอเพื่อนอะไรเราเป็นเธอ Close friend ไม่ได้อยากให้ชัดเจนไม่เอาแล้วนะ close friend end เอาไว้ตรงนี้ได้เลย Close friend เธอจะเจอกับโลก Like to post ทุก story ฉันไม่เคยพลาดที่จะ reply แอบไป flirt เธอทุกทีทุก post ใน close friend
แค่เธอไม่รู้สักที มองว่าฉันยังเป็นแค่เพื่อนเธอ ตอนนี้ฉันแทบจะ crazy baby รู้ตัวหน่อย
นานแล้วที่เป็นแค่เพื่อนมาเตือนว่าฉันคนนี้นี่ไงไม่ไกลไม่ไกลแค่หันมา ตอนนี้ยังไม่สายเธอพร้อมขยับมาไหม ให้ฉันเข้าไปในใจ Close friend come a little closer เข้ากันมาได้ไหมเธอเพื่อนอะไรเราเป็นเธอ Close friend ไม่ได้อยากให้ชัดเจนไม่เอาแล้วนะ close friend end เอาไว้ตรงนี้ได้เลย Close friend เธอจะเจอกับโลกใหม่ I'm yours and you're mine เธอจะรักไม่รักนี่โอกาส close friend เพื่อนกันมันก็ดีอยู่แต่มันจะ better better ถ้าลองให้ฉันได้กลายเป็น close friend
I'm a rubber,
Bing bing bang
it's better if you come closer, then I won't steal your heart. Put your hands set to give up. ส่งใจมาซะดีๆที่รักไม่งั้นจะพร้อมพร้อมพร้อม
ชอบเธอแล้วนะเห็นไหม ชอบทำให้หวั่นไหว Close friend บ้าอะไรมันควรจะแฟนและเธอน่ะรู้ไหมเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนจบไป รออะไรไม่เข้าใจ I just want you babe 'cause you make me feel good นานแล้วที่เป็นแค่เพื่อนมาเตือนว่าฉันคนนี้นี่ไงไม่ไกลไม่ไกลแค่หันมา ตอนนี้ยังไม่สายเธอพร้อมขยับมาไหม ให้ฉันเข้าไปในใจ Close friend come a little closer เข้ากันมาได้ไหมเธอเพื่อนอะไรเราเป็นเธอ Close friend ไม่ได้อยากให้ชัดเจนไม่เอาแล้วนะ close friend end เอาไว้ตรงนี้ได้เลย Close friend เธอจะเจอกับโลกใหม่ I'm yours and you're mine เธอจะรักไม่รักนี่โอกาส close friend เพื่อนกันมันก็ดีอยู่แต่มันจะ better better ถ้าลองให้ฉันได้กลายเป็น close fan ลองค้นเข้าไป ข้างในใจเธอดู ฉันว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกับฉัน จะเพราะคำว่าเพื่อนมาบังหรือ ขวางกันปล่อยมันไปแค่พักใจ Close friend come a little closer เข้ากันมาได้ไหมเธอเพื่อนอะไรเราเป็นเธอ Close friend ไม่ได้อยากให้ชัดเจนไม่เอาแล้วนะ close friend and เอาไว้ตรงนี้ได้เลย Close friend เธอจะเจอกับโลกใหม่ I'm yours and you're mine เธอจะรักไม่รักในโอกาส close friend เพื่อนกันมันก็ดีอยู่แต่มันจะ better better ถ้าลองให้ฉันได้กลายเป็น close friend เธอจะเจอกับโลกใหม่ I'm yours and you're mine เธอจะรักไม่รักในโอกาส close friend เพื่อนกันมันก็ดีอยู่แต่มันจะ better better ถ้าลองให้ฉันได้กลายเป็น close fan
T-POP Today วันนี้อยู่กับพวกเรา PRISMA สวัสดีค่ะ แพรวา PRISMA ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีน PRISMA ค่ะ
สวัสดีค่ะ จัสมิน PRISMA ค่ะ
สวัสดีค่ะ จูน PRISMA ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราเป็นซิงเกิลเดบิวต์ค่ะ เป็นเพลงแรกที่มีชื่อว่า Close Fan ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรา
ใช่
ใช่
ค่ะ ที่จริงแล้วคำว่า close fan ในเพลงของเรานะคะ จริงๆแล้วมันมีความหมายมาแล้วแต่คนจะมองเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ยตีความไว้เหมือนประมาณว่าเพื่อนอย่างเราเนี่ยจะมีแบบเพื่อนสนิทใช่ไหมที่เรียกว่า close friend
อ่า
หรือแบบเป็นใน IG ที่แบบเราตั้งเขียวๆเป็นแบบแค่ให้เขาเห็นว่าแบบมีแค่เพื่อนสนิทเราที่จะเห็น story นั้นได้อะไรแบบนี้ แต่ว่า close fan เนี่ยมันก็เหมือนกันที่เราเลื่อนขั้นจากเพื่อนสนิทไปเป็นมากกว่าเพื่อนสนิทค่ะ ก็ feel
ใช่
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออะไร
อะไรประมาณ
อ่าแบบ
ประมาณนี
นั้น
นั้น
้
ก็สำหรับใครที่มีสถานะที่มีเพื่อนที่คิดไม่ซื่อ
ไม่เซอร์
ใช
เราก็สามารถส่งเพลงนี้ของเราให้เขาได้
่ ใช
เผื่อว่าแบบอุ๊ยเขาเขินไม่อยากจะบอกอย่างเงี้ยก็ส่งเพลงเนี้ยเพื่อแทนความในใจได้
่ ใช่รับรองว่าแบบจีบติดแน่นอน
ใช่
แน่นอน
ไม่ต้องพูดเยอะแค่ฟังเพลงนี้ก็รู้สถานะกันแบบไม่ต้องพูดเลย
ใช
ว่าเฮ้ยรู้สักทีว่าเราชอบนะ
่ อือหือ
เออ
เข้ามาได้เลย นี่
ใช่
ค่ะ ก็ตอนแรกนะคะ พวกเรามาจากการคัดเลือกของ Watch Entertain นะคะ ซึ่งเป็นการคัดเลือกออนไลน์ก่อน 400 คนค่ะ แล้วก็เข้ามาคัดแบบ onsite แล้วก็เหลือพวกเราเป็น trainee 20 คนค่ะ แล้วจาก 20 คนเนี้ยก็ผ่าน mission มาแบบตลอดทั้ง 1 ปีค่ะ แล้วก็กลายมาเป็นพวกเรา 4 คนที่ได้คะแนนสูงสุดค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าพวกเราตื่นเต้นมากเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเพลงแรก แล้วก็เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรา
ใช
แล้วก็เอาจริงๆแล้วพวกเรามีส่วนในการคิดคอนเซปต์แล้วก็ทุกๆอย่างในเนื้อหาเพลงค่ะ
่
พวกเราเป็นคนที่เสนอไอเดีย
อืม
ไปให้โปรดิวเซอร์ค่ะ ก็อย่างเช่นคำว่า close fan อย่างเงี้ยค่ะ พวกเราก็ ประชุมรายกลุ่มด้วยกันนะคะ พยายามจะคิดคำขึ้นมาเหมือนน้องแพรวาเขาก็เสนอชื่อนี้มา พวกเราก็ซื้อกันหมด ใช่ ส่วนเนื้อหาอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเอามาแบบคิดทีหลังมาตีความทีหลัง แล้วก็เล่าให้โปรดิวเซอร์ฟังใช่
ค่ะ MV ของพวกเรานะคะก็ต้องบอกว่ามีนัยยะในทุกๆซีน
ใช่
นะคะ ก็จะเป็นแบบ feel ดูเหมือนไม่มีอยู่จริงก่อนอย่างแรกในการทำ MV ของเรานะคะ แล้วก็อย่าง part ของจูนอย่างเงี้ยเป็น part แรกที่มีพลาสติกอยู่ด้านหลัง มันก็สื่อถึงแบบความรักที่เราไม่ได้เปิดเผย แล้วก็แบบติดอยู่อย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่จริงของดอกไม้ของท่อนจัสมินอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นดอกไม้สีเงินที่จริงอ่ะดอกไม้ก็แทนสื่อความรักอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเป็นความรักที่ยังไม่ได้แบบ
เบ่งบานอ่ะ
สมหวังยังไม่ได้เบ่งบานออกมาเป็นสีสัน ฉะนั้นเราก็เลยใช้เป็นดอกไม้สีเงินค่ะ
ใช่ก็คือต้องบอกว่าทุกซีนมันก็จะมีนัยยะของมัน แล้วก็บ่งบอกถึง character ของพวกเราสี่คนด้วยค่ะในแต่ละซีน มันขึ้นใช่ไหม
ไปเถอะไปไปไป
ข้ามเหอะโหด
ข้าม
สรุปข้ามหมด
สองพยางค์ ข้าม
ขอร้อง
เป็นประเภทที่แบบว่า เหมือนมาม่า
บะหมี่
ส้มตำแล้วมี
มี
ช่วยแล้วเนี่ย
ส้มตำแล้วมี ไปเถอะ
เฮ้ย
เออ
เอออันนี้ได้
ท่าเดิมเลย
แล้วก็แซ่บๆแล้วก็เอาไป
เอาอีกได้ป่ะแบบมี
มันยากอ่ะ
ingredient ได้ไหมว่ามีอะไร ingredient
ไปก่อนไปก่อนไปอีกไปอีก
เราว่าเราชนะแน่นอนเจ้
โอเค อันนี้เส้นเล็กๆใสๆอันนี้
แน่นอน
yeah ไป
คูณสองไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ
ถูกถูก
ถูกก้มอีกก้มอีกก้มอีก
ไม่ มันไม่ไปอ่ะก้มอีกเออ อ๋อ คนผอมเขากินกัน
คีโต
no สองพยางค์สองพยางค์
สุกี้
พี่จูนใบไม่ได้
เออ
พี่จู
แพ้เหอะ
น
มันยากนะ
เตรียมตัวแพ้
เมื่อกี้ใบไปสิ MK
เออ MK
โอเคสุกี้จบ
ซุกี้ ตื่นเต้น เออ โอ้ยอันนี้ง่าย คือเป็นอาหารประจำชาติไทย
ส้มตำ
อาหารประจำชาติไทยเจ้
ต้มยำ
เออ ถูกแล้วจบแค่นี้ เออภูเขาก็ต้องมี
ทะเล
แล้วก็
ผัดทะเล
ไม่
ผัดขี้เมา
ทะเล คือคำแรกถูกแล้วแล้วก็ต่อด้วย
ทะเลผัด
เออแล้วอะไรคำต่อ
ทะเลผัดฉ่า
เออหูเก่งเก่งเก่ง เออ ตัวสีชมพูอ้วนๆโอเคแล้วก็เค็มก็ต้องมี
หมู หมูเค็มหมูหวาน
เออเก่งมากโห Amazing เออ water
น้ำ
เผ็ดเผ็ด เผ็ด
น้ำ
น้ำ
น้ำน้ำเผ็ด
น้ำอะไรเผ็ดเผ็ด
ไม่อะไรอ่ะ
หมดเวลา
เอออย่างน้อยก็ชนะแล้วเว้ยเจ้
โอ้ย
ขอฝากเพลง Close Fan เพลงเดบิวต์ซิงเกิลแรกของพวกเรา PRISMA ด้วยนะคะ สามารถฟังได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะ และถ้าใครอยากดู MV ตัวเต็มนะคะ สามารถเข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube Watch Entertain ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทั้ง 4 คนนะคะ ได้ทาง TikTok ค่ะ Instagram prisma_official_th ค่ะ และ FX นะคะ _prisma official ค่ะ
อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะในรายการ T-POP Today ทาง Page Facebook T-POP Entertainment ค่ะ
เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย